โอ้เป็นตาแซ่บเว้ยอันนี้แม่นแม่นเนื้อบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้ะ
เนื้ออีหยังครับเนี่ย
เนื้องัวจ้ะ
เนื้องัวบ่ครับเนื้องัวย่างบ่
แดดเดียวจ้า
เนื้อแดดเดียวย่างตัวนั้นเป็นหยังตัวนั้น
อันนี้เป็นเนื้อหมูแดดเดียวจ้ะ
หมูบ่ครับ โอ้ยน่าสนไว้น่าลองน่าลองเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งเด้อคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พี่น้องมาเบิ่งเนื้อนะครับ ผมมาเห็นเนื้อเพิ่นอันแม่ค้าครับนี่เขาเอิ้นเนื้อหยังก่อนครับเนี่ย
เนื้อแดดเดียวค่ะ
นี่เนื้อแดดเดียวจ้า
เนื้อแดดเดียวเพิ่นว่า
ติดมันแดดเดียว
สี่
โอ้
สี่สิบบาท
แล้วตัวนี้มันหยังครับตัวนี้
อันนี้ก็เนื้อติดมันค่ะสิบบาท
เนื้อติดมัน ตัวนี้บ่ติดมัน
จ้า ติดมันคือกันค่ะ
โอ้บ่แต่ว่าตัวนี้ต้นตัวนี้มันคือยี่สิบบาทตัวนี้คือสิบบาทแม่ค้า
อันนี้มันจะเป็นเนื้อแดดเดียวที่แบบยังไงอะแม่
มันเฮ็ดยากบ่ครับมัน
แม่นะ
จ้า ยาก
มันเฮ็ดยากมันก็เลยแพงเนาะเอาคุณผู้ชมครับ
จ้า
อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ พี่น้องยี่สิบบาท อันนี้สิบบาท เดี๋ยวผมสิลองซิมมันทั้งสองอันละครับ พี่น้องครับอ่าเดี๋ยวว่างวันนี้ก็เนื้อเนื้อเนื้อติดมันนะครับ พี่น้องครับเอาลองเบิ่งโอ้ตัวนี้บ่ติดมันตัวนี้อืมเออรสชาติดีอยู่ครับพี่น้อง อืมถนนคนเดินพี่น้องคนหลายๆครับพี่น้องครับ ถนนคนเดินอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี อันตลาดนี่เขามีทุกวันหยังครับเนี่ย
ทุกวันเสาร์
วันเสาร์ค่ะ
เฉพาะวันเสาร์เลยบ่วันวันเดียวต่อสัปดาห์บ่
จ้า
ใช่
จ้า
อืมเพิ่นแม่ค้าบอกว่ามีทุกวันเสาร์เพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ อืมคนมักเนื้อต้องบ่พลาดครับพี่น้องอืมอืม
เก้าไม้ค่ะ
เอ้ย
เอาสิบนะ
อืมอ่ะเดี๋ยวผมสิลองมันตัวนี้ได้บาดเป็นจังไดรสชาติ
ค่ะตัวนี้เลยค่ะ
อ่ะไม่นี่ยี่สิบไม่นี่สิบบาทพี่น้องอืมอืมแบบนี้มันสิออกมันๆครับพี่น้องติดมันหลายกว่าแบบนี้มันบ่ค่อยหลาย อืมอืมพี่น้องพี่น้องอืมเอาละครับคุณผู้ชมครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพี่น้องครับ